แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ศุกร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แจ้งข่าวจากธกสนะคะ โดยธกสเคลียร์ชัด ยันข่าวสั่งเลิกสมาคมฌาปนกิจไม่เกี่ยวกับลูกค้าธนาคาร ชี้เป็นเหตุนิติบุคคลแยกส่วน พร้อมมาตรการช่วยเหลือหากยังกังวล ตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลผ่านสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับการยุติการดำเนินงานของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์บางแห่งนะคะ และบางส่วนอาจมีความเชื่อมโยงกับลูกค้าธกส จนก่อให้เกิดความกังวลในวงกว้างนั้นล่าสุดนะคะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ขอเรียนชี้แจงดังนี้ หนึ่ง สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลูกค้าธกส เป็นนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นโดยการรวมตัวของสมาชิกที่เป็นลูกค้าธกส เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันภายใต้พระราชบัญญัติการฌาปนกิจสงเคราะห์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในการจัดการศพและสงเคราะห์ครอบครัวของสมาชิก โดยมิได้ประสงค์จะหากำไรหรือรายได้เพื่อแบ่งปันกัน สอง ธกส ในฐานะที่ปรึกษาสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลูกค้าธกสนะคะ ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการยุติการดำเนินงานของบางสมาคมที่ปรากฏในข่าว พบว่าสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลูกค้าธกสยังคงมีความเข้มแข็งและสามารถดำเนินงานได้ตามปกติ สาม ธกส ตระหนักถึงความกังวลของลูกค้าที่อาจเป็นสมาชิกของสมาคมดังกล่าว โดยพร้อมให้คำแนะนำและพิจารณามาตรการช่วยเหลือตามความเหมาะสม พร้อมทั้งขอความร่วมมือสมาชิกและผู้เกี่ยวข้องช่วยสื่อสาร ข้อมูลที่ถูกต้องเพื่อลดความวิตกกังวลและป้องกันความเข้าใจคลาดเคลื่อนในสังคม สี่ ธกส ยังคงสนับสนุนการดำเนินงานของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลูกค้าธกสให้มีมาตรฐานในการดำเนินงานมีประสิทธิภาพโปร่งใส โดยยึดประโยชน์ของเกษตรกรและลูกค้าเป็นสำคัญ ห้า กรณีสมาชิกหรือครอบครัวมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินงานของสมาคม ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลูกค้าธกส ที่เป็นสมาชิกได้โดยตรงนะคะธกสชี้แจงกรณีสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์แจ้งยกเลิกการดำเนินงานชัดเจนแล้วนะคะสำหรับลูกค้าธกส อัปเดตข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook บี เอ เอ ซี Thailand นะคะ